อยากให้ท่านพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับว่า
ครับวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยคือเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่เอ่อจะชวนพี่ๆวัยเก๋าเนี่ยนะครับมาแสดงพลังกันนะครับเพราะว่าพี่ๆเขามีพลังอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อเราเนี่ยมาร่วมทีมกันนะครับจะมีกิจกรรมมีงานดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ upskill reskill ให้พี่เขานะครับเพื่อปลุกพลังในตัวของพี่ๆเขาเนี่ยนะครับออกมาทำเพื่อสังคมนะครับแล้วก็เอ่อต้องบอกว่ามาสร้างความสุขให้สังคมด้วยกันนะครับแบบที่เมื่อกี้พวกเราเห็นนะครับพี่ๆแต่ละคนนะครับมีเอ่อมีพลังอย่างเปี่ยมล้นเลยนะครับแล้วก็มันจะเป็นการผสมประสานที่ดีนะครับระหว่างรุ่นสู่รุ่นเมื่อกี้พี่ๆที่มีประสบการณ์สูงท่านบอกแล้วว่าเราสามารถร่วมทีมกันได้ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยเก๋านะครับเพียงแต่เรายืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นอะไรที่มีความสุขครับ
ในส่วนทางทางดรครับในส่วน
ครับ
ของวิจัยเองเป็นยังไงบ้างครับหลังจาก
คือในเรื่องของตัวงานวิจัยนวัตกรรมหรือววนก็เป็นฐานของการสร้างรูปแบบนะคะ สร้างต้นแบบการเรียนรู้สร้างแพลตฟอร์ม สร้างวิธีการนะคะ แล้วก็สร้างการสื่อสาร ซึ่งก็เชื่อมต่อจากทางที่ท่านรัฐมนตรีอวนะคะ ท่าน เลขานุการรัฐมนตรีอวเนี่ยท่านได้ได้กล่าวถึงนั้นวิธีการในการที่จะประสานทั้งสองส่วนให้เรื่องของงานวิจัยงานวิชาการสามารถถูกถ่ายทอดและเห็นภาพของการส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะคะได้กลายเป็นสิ่งที่เป็นกลไกสำคัญให้กับสังคม อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่วช.รับนโยบาย แล้วก็พยายามสร้างกิจกรรม แล้วก็แผนงานโครงการต่างๆ เพื่อรองรับ ซึ่งในการสื่อสารวันนี้นะคะ ก็จะเห็นภาพนะคะ ช่วงต่อระหว่างระยะแรกที่ได้รับนโยบายมา เกิดแผนงานโครงการแล้ว ระยะที่สองจะเห็นภาพของการทำให้เห็นผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็รูปแบบการทำงานแบบผสมผสานเนี่ยเกิดขึ้นเอ่อเราคงไม่ได้พูดในมิติของงานวิชาการแต่เพียงอย่างเดียว แต่เราพูดถึงมิติของการวัดผลนะคะ ในเรื่องคุณภาพชีวิตที่เกิดขึ้น ในเรื่องความสุขที่เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการลดภาระไม่มีปัญหา จะทำให้เกิดเป็นการการสิทธิภาพที่ว่าด้วยสังคมผู้สูงวัยนะคะ โดยภายใต้นโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์ทางด้านเปลี่ยนเกษียณเป็นพลังของกระทรวงอวค่ะ
นอกจากกิจกรรมวันนี้แล้วเรายังมีการต่อยอดอะไรบ้างครับต่อไปในอนาคต
ครับเอ่อหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาทำเรื่องดีๆ เรื่องสนุกสนุกแล้วก็เป็นเรื่องจริงกันนะครับ ก็คือเราจะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Upskill Reskill นะครับ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละพื้นที่นะนะครับ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเอ่ออาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะชวนพี่ๆเนี่ยที่เขามีพลังนะครับ เอาพลังมาทำงานนะครับ ในสังคมนะครับ ในหมู่บ้านหรือว่าในตำบลของเขาเองนะครับเอ่อแล้วต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่เราที่เราคุยกันไปว่าเรามีความหวังที่จะให้รุ่นสู่รุ่นนะครับ วัยรุ่นกับวัยเก่าได้มาทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเมื่อกี้พี่ๆกระซิบหลายๆคนว่าว่าพร้อมลุยครับ
อย่างเฟสแรกเราเห็นความสำเร็จของพื้นที่ไหนบ้างคะพอจะยกตัวอย่าง
ท่านท่านแนะนำเลยไหม
ค่ะ ในช่วงหลังจากวันนี้นะคะ ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ แพลตฟอร์มที่มีความโดดเด่นนำร่องมาก่อนเลยนะคะ ก็คือทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ทำเรื่องแพลตฟอร์มเกษียณดีๆ โดยใช้ในเรื่องของการตลาดเชิงดิจิทัล การเข้าร่วมของ ผู้สูงวัยในพื้นที่ที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบการถ่ายทอดความรู้ การแลกเปลี่ยนในเชิง marketing แล้วก็ทำความเข้าใจกับเชิงเทคโนโลยี วันศุกร์นี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปิดตัวนะคะ แล้วก็การเห็นผลสำเร็จ การแถลงผลงานอย่างเป็นทางการที่ จังหวัดเชียงใหม่มหาเชียงใหม่ท่านรัฐมนตรีอวเดินทางไปด้วยตนเองค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมลักษณะดังกล่าวนะคะเอ่อเห็นภาพการทำงานในอย่างน้อย แปดถึงสิบ โครงการในปีนี้ที่มีการเดินหน้ามาในเฟสที่สองเอ่อเฟสที่หนึ่งแล้วก็ในส่วนของเฟสที่สองที่ท่านโฆษกกระทรวงอวท่านได้ฉายภาพแล้วนะคะท่านได้ปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตอนนี้เราคงไม่เห็นลักษณะของงานวิชาการเป็นลักษณะของการพึ่งพิงที่ว่า
ครับ
ผู้สูงวัยแต่เราจะเห็นความเข้มแข็งของพลังของผู้สูงวัยนะคะซึ่งจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ได้เห็นภาพของผลของการที่ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ยังสามารถทำงานร่วมกับ คนในหลายๆเจเนอเรชันแล้วก็เห็นภาพความเข้มแข็งนะคะวันนี้คือตัวอย่างนะคะของการที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็เป็นผลงานที่ทางอวตั้งใจในการที่จะนำเสนอนะคะในส่วนนี้ค่ะ
เห็นเห็นว่าเฟสสองทางทางวชจะมีการจัดเรื่องของข้อมูลนวัตกรรมของผู้สูงอายุตรงนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับครับตรงนี้เนี่ยครับเอ่ออันดับแรกเนี่ยนะครับผมว่าเราต้องมา เรียนรู้เราต้องมารู้จักเราต้องมาคบกันซะก่อนนะครับผมก็จะชวนพี่ๆวัยเก๋าเนี่ยนะครับเอ่อมาคบหาสมาคมกับหน่วยงานนะครับที่เป็นหน่วยงานของนวัตกรรมหน่วยงานที่ดูแลทางด้านเทคโนโลยีนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก้าวที่สองเนี่ยเราค่อยมาร่วมทำพร้อมกันนะครับผมคิดว่าเราจะใช้พลังของพี่ๆเขานะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและงานวิจัยดีๆจากวชเนี่ยนะครับเอ่อมาร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับประเทศชาติเราได้ครับโดยอย่างที่บอกว่าเราจะลงไปทำกันแบบจริงๆจังๆเลยครับ
เอ่อเราคงไม่ไม่ได้เห็นภาพของการเป็นแผนงานโครงการวิจัยของผู้สูงวัยที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเอ่อเอ่ออะไรนะการเป็นโรคหรือว่าการที่จะต้องดูแลในเรื่องของการพึ่งพิงเอ่อมากนักสำหรับภายใต้โครงการเปลี่ยนเกษียณเป็นพลังเราจะไม่เห็นลักษณะดังกล่าวแต่เราจะเห็นความความมีความสดใส ความมีพลังนะคะความที่จะเอ่อทำให้เกิดสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจในการที่จะเอ่อ อยู่ร่วมกันนะคะในสังคมโดยที่ใช้พลังของท่านที่ ช่วงวัยประมาณสัก หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยค่ะเป็นช่วงวัยที่มีความสำคัญที่จะเป็นตัวต่อเติมระหว่างรุ่นที่ผ่านมากับรุ่นที่จะเดินหน้าต่อทำให้เห็นว่าถ้าเราสามารถที่จะอยู่ในกลไกการทำงานส่งเสริมแล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะคะในต้นแบบในเชิงพื้นที่ในเชิงเทคโนโลยีแล้วก็ในเชิงของ การทำงานในเชิงแพลตฟอร์มต่างๆที่ใช้ฐานของวิจัยนวัตกรรมเนี่ยในการช่วยส่งเสริมเราจะเห็นภาพตรงนี้นะคะภายใต้โครงการเปลี่ยนเกษียณเป็นพลังค่ะ
เฟสสองเราตั้งเป้าที่จะดึงคนเข้ามาร่วมประมาณสักเท่าไหร่
ครับ
หลักแสนตั้งเป้า
เฟสสองเราจะมีเป้าหมายที่จะ คนเข้ามาร่วมกิจกรรม
สมาสมาชิกที่ที่มาร่วมใช่ไหมครับ
หลักแสน
จริงๆเราตั้งเป้าไว้ไว้ เอ่อไว้เป็นหลักหมื่นหลักแสนนะนะครับแล้วก็เอ่อสิ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยครับ ตอนนี้ มีพี่ๆหลายๆคนพอเริ่มทราบเรื่องนี้เนี่ยว่าไม่ใช่แค่กิจกรรมทางวิชาการนะแต่เป็นเรื่องที่สนุกนะเป็นเรื่องที่สร้างงานเป็นเรื่องที่เพิ่มรายได้ให้กับสังคมของเขาด้วยนะตอนนี้มีพี่ๆหลายๆท่านแบบ inbox เข้ามาแล้วก็ถามเลยเยอะมากเลยว่าอยากจะมาร่วมกับโครงการนี้ครับ
ช่องทางเขาจะสามารถสมัครได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางเนี่ยเราเรารับทุกช่องทางเลยนะครับจริงๆจากเอ่อถ้าง่ายที่สุดเนี่ยนะครับจากเพจกระทรวงก็ได้นะครับหรือว่าเอ่ออาจารย์ในแต่ละท่านที่มาร่วมทีมกับพวกเราเนี่ยนะครับจะอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็จะทำงานร่วมกับชุมชนในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นท่านติดต่อมาได้เลยนะครับเรายินดีมาร่วมทีมกันครับ
นอกจากเชียงใหม่นอกจากเชียงใหม่แล้วเรามีการดูพื้นที่อื่นอีกไหมครับ
ครับผม ใน
นอกจากเชียงใหม่
ในเฟสสองเนาะนะครับเออจริงๆเราทำหลายพื้นที่เลยแต่ในเฟสสองเนี่ยนะครับเราก็มีทั้งกรุงเทพนะครับมีทั้งลำปางมีทั้งสุราษฎร์มีทั้งชุมพรมีทั้งนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณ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 ครับขอบคุณครับ